สุดท้ายแล้วนะครับกกต.ได้มีมติในการรับรองนะครับสว200ท่านแต่ว่ามีอยู่1ท่านนะครับคุณสมบัติไม่ผ่านเนาะเพราะว่าไปนั่งเป็นที่ปรึกษา ต่างๆนะก็เลยไม่ได้ คุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มสื่อนะคุณแม่ มีประสบการณ์ด้านเสียงตามสายมีประสบการณ์ด้านสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ต่างๆก็คุณแม่เกลไป นะไม่ได้เหลือ199แล้วก็รับรองสำรองอีก100นะก็โดนใบส้มไป1ทีนี้เนี่ยสว200ท่านนะครับก็จะมีการรายงานตัวแล้วก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ทีนี้ต้องจับตาแล้วครับว่าใครจะได้รับเลือกเป็นประธานวุฒิสภา ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าสำคัญนะครับถือว่า มีบทบาทมากเลยทีเดียวเนาะสมัยก่อนเราอาจจะเดาได้นะเพราะว่าสวมาจากการแต่งตั้งนะแต่รอบนี้เนี่ยมาจากการเลือก ทีนี้เลือกกันยังไงอะไรยังไงแคนดิเดตก็น่าจับตามองนะว่าตกลงแล้วใครจะนั่งแท่นเป็นประธานวุฒิสภา โดยก่อนหน้านี้เนี่ยถูกจับตานะครับว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์เนอะแต่ท่านสมชายก็ ไม่ได้ไง ไม่ได้เป็นสวซะด้วยซ้ำนะ ตำแหน่งฝั่งประธานวุฒิเองเนี่ยก็ต้องมาจับตาดูครับว่าตกลงแล้วจะเป็นตำแหน่งที่ใครจะได้ไป เรียกว่าเป็นการ ส่งท้ายแล้วนะสวเสือกระดาษของคุณพิธา อันนี้ก็หมดวาระไปของจริงแล้วและบทบาทของสวต่อจากนี้นะครับก็จะไม่มีการ ไปข้องเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสสเขาจัดการกันเองแหละ การเลือกตั้งรอบหน้าก็ ไม่มี factor สวแล้วคุณนะใครได้เสียงเกิน250เสียงก็คว้ามงไปของจ้า